ณ เมืองยศวิมลที่ยิ่งใหญ่ และมีกษัตริย์ผู้ครองเมืองนามว่าท้าวยศวิมล พระองค์มีพระมเหสีผู้มีใจเมตตา นามว่าพระมเหสีจันเทวี และมีนางสนมผู้อิจฉาริษยา นามว่านางจันทา
ณ ห้องบรรทมของพระมเหสีจันเทวี พระนางกำลังให้กำเนิดพระโอรสตามคำทำนายของโหรหลวง
ไม่ว่าลูกของแม่จะเป็นอะไร แม่ก็รักลูกเสมอนะ
ณ ตำหนักของสนมจันทา หลังจากทราบข่าวด่วน ข่าวร้อน ข่าวฮอตก็สิบสุดๆในพระราชวัง ว่าพระมเหสีจันเทวีคลอดลูกเป็นหอยสัง จึงคิดแผนชั่วร้ายขึ้นมา
เจ้าจงนำจดหมายลับพิเศษฉบับนี้ พร้อมด้วยหีบทองคำไปมอบแก่โหรหลวงบัดเดี๋ยวนี้
ณ เรือนโหรหลวงผู้โลภมาก อยากร่ำรวยมั่งคั่ง
พระสนมจันทาให้ข้านำจดหมายลับพิเศษและหีบทองคำมามอบให้ท่านโหรหลวงเจ้าค่ะ จงใช้คำทำนายของท่านสร้างทรัพย์สินเงินทองให้กับตนเอง ทำอย่างไรก็ได้ให้นางจันเทวีถูกเนรเทศไปจากเมืองนี้ หีบทองคำถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากข้า
ณท้องพระโรง ท้าวยศวิมล พระมเหสีจันเทวี และนางจันทากำลังรอฟังคำทำนายจากโหรหลวง เหตุพระโอรสคลอดออกมาเป็นหอยสัง
บ้านเมืองกำลังเกิดเหตุร้าย จงขับไล่พระมเหสีจันเทวีและลูกน้อยหอยสังข์อันเป็นตัวกาลกิณีออกจากเมืองบัดเดี๋ยวนี้พระเจ้าค่ะ
เพื่อบ้านเมืองและไพร่ฟ้าประชาชน ข้าขอไล่เจ้าและลูกออกไปจากเมืองของข้า ออกไป
นางจันเทวีกอดลูกน้อยหอยสัง เดินระหกระเหเร่ร่อนจากเมืองยศวิมลด้วยความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ที่ต้องจำใจพลัดพรากจากคนรักและบ้านเมือง นางเดินไปไกลแสนไกล จนสลบหมดเรี่ยวแรงอยู่ที่ชายป่า ใกล้กระท่อมของสองตายาย
ยายจ๋าสุดที่รัก วันนี้ขึ้นตาลมาเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน เราไปพักผ่อนกันเถอะ
ตาตานั่นใครน่ะมานอนสลบอยู่ตรงนั้น ไปไปไปช่วยก่อนอีหนูเป็นไงบ้าง
เวลาผ่านไป5 ปี นางจันเทวียังคงเป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ช่วยสองตายายทำงาน และฟูมฟักทนุถนอมเลี้ยงดูลูกน้อยหอยสังเป็นอย่างดี เทวดาจึงเห็นใจ เสกไก่ป่าเพื่อล่อให้พระสังออกมาจากหอย
ชีวิตของพวกเจ้านะน่าสงสารยิ่งนัก ข้าจะช่วยเจ้าเอง โอมเพียง
เมื่อพระสังเห็นว่ามีไก่ป่ามาจิกข้าวเปลือกที่แม่และตายายตากไว้ จึงออกมาไล่เจ้าไก่ป่านั้น พร้อมเตรียมสำรับข้าวปลาอาหารไว้รอแม่
วันนี้แดดร้อนทำงานเหนื่อยเหลือเกิน เมื่อไหร่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสัก10 ใบ เอ๊ะ ใครเตรียมข้าวปลาอาหารไว้เนี่ย ตายายก็ไม่อยู่นี่นา พรุ่งนี้ต้องแอบดูหน่อยแล้ว
เช้าวันต่อมา นางจันเทวีทำทีออกไปไร่ไปนา แต่ความจริงกลับมาอยู่หลังพุ่มไม้ แอบดูว่าใครเป็นคนเตรียมข้าวปลาอาหารไว้รอท่าเมื่อวาน
ที่ไม่มีไก่ป่ามากวนใจ แต่เชฟกระทะเหล็กสุดหล่อคนนี้นี่ไง จะโชว์ฝีมือผัดผักบุ้งไฟแดงเหินฟ้ามหาบลัยละกัน เตรียมอร่อยเลยแม่
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
อุ้ยแม่มาหนีก่อนหนีก่อน
ลูก ออกมาหาแม่เร็ว ไม่ออกมาใช่ไหม ได้ แตกไปไส้หอยบ้า นี่แน่ นี่แน่
แม่จ๋าแม่จ๋าอย่าทำเลย ถ้าไม่มีหอยสังแล้วหนูจะอยู่อย่างไร
ก็อยู่กับแม่ไงลูก อยู่กับแม่ แม่จะรักและดูแลลูกเอง ลูกน้อยหอยสังของแม่
เพราะเธอเกิดจากคำว่ารัก นาทีที่รู้ว่าเธออยู่กับฉัน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นักเรียนคะในท้องเรื่องอะไรนะคะ สังข์ทองตอนอะไรจำได้ไหม กำเนิดพระสังข์นะคะ โอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ น่ารักมากๆเลย ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณครูสุภพลนะคะขึ้นมามอบรางวัลนะคะให้กับนักแสดงเรานะคะ เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับเด็กๆของเรานะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ โอ้สนุกมากเลยนะคะ พี่ๆก็แสดงกันอย่างเต็มที่นะคะ เพราะแบบเต็มมากเหมือนกันนะคะ ขอคุณครูช่วงชั้นที่2นะคะขึ้นถ่ายรูปกับนักเรียนหน่อยนะคะ คุณครูช่วงชั้นที่2นะคะ เชิญขึ้นถ่ายรูปกับนักเรียนของเราหน่อยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณครูช่วงชั้นที่2นะคะขึ้นมา
เพราะเธอเกิดจากคำว่ารัก นาทีที่รู้ว่าเธออยู่กับฉัน